สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมา สาธิตวิธีการรดน้ำแล้วก็สังเกตว่าเราควรจะรดน้ำน้องๆแคคตัสกันเมื่อไหร่นะคะ แล้วเดี๋ยวให้พี่เอเป็นผู้สาธิตให้ในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตเกี่ยวกับการดูความชื้นในกระถางนะครับ หลายๆคนเนี่ยรดน้ำบางท่านอาจจะรด5วันหรืออาทิตย์ละครั้งหรือ3วันครั้ง วันนี้เราก็จะมาเช็คให้ดูเกี่ยวกับเรื่องความชื้นในกระถางนะครับเราก็จะมีไม้หลายๆประเภทเลย นี่นะครับ ที่ดูง่ายๆเลยก็คือว่าอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมันเป็นดินญี่ปุ่นนะเป็นดินญี่ปุ่น เห็นได้ชัดว่าแห้งนะตัวเนี้ยเห็นได้ชัดว่าแห้งเลย ส่วนใหญ่ผมจะรดน้ำพร้อมกันที่สวนเนี่ยจะรดน้ำพร้อมกัน กระถางใหญ่เล็กก็จะรดน้ำพร้อมกันแต่สภาพแวดล้อมแต่ละที่อาจจะอยู่ไม่เหมือนกันบางที่อาจจะติดกำแพงอาจจะติดร่ม ร่มมากร่มน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนที่สวนผมใช้นี่ไม้จิ้มฟันกับตะเกียบ2อย่างนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ แล้วแต่ไซส์ของกระถาง ถ้ากระถางลักษณะนี้นี่อันนี้เราเช็คดิน จะเช็คดินให้ดูว่า เห็นผิวดินญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็นดินญี่ปุ่นโปะหน้านะเห็นลักษณะภายนอกนี่จะแห้ง แต่ถ้าไม่แน่ใจก็ลอง จิ้มเอาตะเกียบชิ้นใหญ่หน่อยนี่ ดินไม่ติดนะครับเห็นไหมครับว่าดินไม่ติดดินไม่ติดนะนี่ลองจิ้มอีกทีหนึ่งนี่ อันนี้ใช้ชิ้นใหญ่แล้วไม่ติดอันเนี้ยดินของน้องแห้งทั้งกระถางนะครับแห้งทั้งกระถาง จะมาสาธิต ตัวที่ดินเปียกนี่ดินญี่ปุ่นลองสังเกตดูว่าสีจะแตกต่างกันอันนี้ดูผิวภายนอกนะครับว่า น้องก็ยังมีความชื้นอยู่หน้าดินยังมีความชื้นอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่แน่ใจดินญี่ปุ่นอาจจะเก่าใหม่หรือว่าเฮ้ยเพิ่งรดน้ำไปจำไม่ได้กี่วันแล้วลองจิ้มดู นี่จิ้มไปให้สุด นี่เห็นไหมครับนี่ดินไม่ติดนะแต่ยังมีความชื้นอยู่นี่ดินไม่ติดแต่ยังมีความชื้นอยู่ บางตัวดินอาจจะไม่ติดขึ้นมานะครับนี่อันนี้เห็นได้ชัดเลยเนี่ยว่าชื้นนี่เห็นได้ชัดเลยนะเห็นได้ชัดเลย
ถ้าแบบนี้ก็คือยังไม่ควรจะรดน้ำนะคะ
ครับแต่ถ้ากลัวเสียหายแบบดึงเมื่อกี้นะครับให้ใช้ไม้เล็กๆนะแนะนำให้ใช้ไม้เล็กๆไม้จิ้มฟันก็ใช้ได้นี่ไม้จิ้มฟันนี่ติดชัดเจนเลยนะ อันนี้คือความชื้นในดินยังมีนะครับ บางสวนหรือหลายๆที่หลายๆท่านเนี่ย ใช้หินโปะหน้าเนี่ยที่แตกต่างกันไปอาจจะดูแบบดู คือบางท่านอาจจะใช้การสังเกตความชื้นบนหินนะครับ เนี่ยดินแต่แนะนำนะให้เป็นหินประเภทเดียวกันจะดูได้ง่ายกว่า แต่ถ้าดินญี่ปุ่นเนี่ยจะสังเกตได้ชัดเลยว่า ผิวเนี่ยผิวหินดินโปะหน้าเนี่ยมันจะแห้ง สังเกตได้ชัดเลยนะครับ
จะสังเกตง่ายหน่อยนะคะ
ใช่ครับสังเกตง่ายส่วนอย่างนี้เป็นหินที่แตกต่างกันไปตัวนี้นี่
แต่ถ้าเรา
ดูว่าแห้งหรือเปียกก็ไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะ ถ้าเราสังเกตไม่ได้ก็ให้เช็คดินอย่างที่บอกไปตะกี้นะคะก็คือใช้ตะเกียบหรือไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้จิ้มฟัน
ครับ เอาไม้ จิ้มฟันก็ได้นี่
จิ้มข้างๆอะค่ะ
เดี๋ยว นี่นะครับ
ข้างๆกระถาง
นี่จิ้มไปข้างๆอันเนี้ยหินตัวเนี้ยมองยากนะหินตัวเนี้ยมองยากลองจิ้มลงไปดูนี่ แล้วก็จับดูฮะตัวนี้ยังมีความชื้นอยู่ครับ
ตัวนี้ความชื้นเยอะไม่ควรรดน้ำนะคะ
ครับ
ถ้ารดไปไม้ของเราก็จะเน่าได้ค่ะ
อย่างหินตัวนี้ก็เนี่ยดูแบบว่ามันกึ่งๆอ่ะดูมันกึ่งๆแล้วก็จิ้มลงไปอย่างนี้ก็ยังมีความชื้นอยู่เหมือนกันอย่างนี้นะครับจะเห็นสี
ความชื้นเยอะ
ครับ อย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจิ้มให้ดูเลยอย่างเงี้ยจะเห็นได้ชัดเลยอย่างตัวเนี้ย จิ้มเข้าไป คือจิ้มสะดวกอ่ะ มันจิ้มง่ายออกมานี่มันก็จะแห้งเลย คือสังเกตแค่ผิวอย่างแรกเลยก็คือหินที่โปะหน้าดูแต่ถ้าไม่แน่ใจก็ สามารถที่จะเช็คด้วยการใช้ไม้ จิ้มฟันตะเกียบหรือไม้เสียบลูกชิ้นได้หมดนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะมาสาธิตวิธีการรดน้ำให้ดูรดน้ำ ก็เตรียมอุปกรณ์ผมมีหัวฉีดอยู่หัวฉีด ใช้หัวฉีดฝอยนะครับ นี่เป็นไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่ รดน้ำอันนี้เป็นรดน้ำไม้หน่อนะไม้หน่อ บางท่านอาจจะรดแบบว่ากลัวใช้ฟ็อกซี่ฉีดน้อยๆอย่างนี้นะครับแต่ที่สวนนี่ฉีดอย่างนี้เลยซกๆอย่างนี้ฉีดซกๆอย่างนี้ ซกๆอย่างนี้
ฉีดให้ออกก้นกระถางเลยนะคะ
นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดู
เพราะว่าถ้าเรารดไม่ออกก้นกระถางเนี่ย คือต้นไม้อ่ะ
นี่นะครับน้ำหยดเลยเห็นไหมครับน้ำหยดต้นกระถางเลยนะน้ำหยดต้นกระถางเลย
เขาก็ คือรากเนี่ย คืออยู่ก้นกระถางอะค่ะ ถ้าเรารดไม่ออกก้นกระถาง ไม้ของเราก็จะได้น้ำไม่ถึงนะคะ
ฉีดซ้ำๆได้บ่อยๆครับ ดูได้หลายวันอันนี้ก็มีไม้ตอไม้ตอก็สามารถที่จะลดหัวได้เหมือนกันนี่ อัดไปเยอะๆเลยอัดเยอะๆตอนี่ชอบน้ำนะครับแต่หลายท่านอาจจะแบบไม่อยากลดหัวไม้นะ เพราะกลัวน้องจะเป็นโรคหรือว่าบางที่อาจจะแดดน้อย ก็ลดสามารถลดอย่างนี้ได้นี่นะครับ หลีกเลี่ยงจากการลดหัว ลดเบาๆลดเบาๆ
หรือว่าไม้ที่เป็นกออะค่ะ
ครับ
ถ้าว่าเพื่อนๆมีไม้เป็นกอเนี่ยให้หลีกเลี่ยง
อย่างนี้นะครับไม้เป็นกอ นี่ไม้เป็นกอ
การรดน้ำที่กอนะคะ หรือว่าให้รดวันที่มีแดด เพราะว่าแดดจะช่วยให้ความชื้นแห้ง แล้วก็ น้ำไม่ค้างกับหัวไม้อะค่ะ ทำให้การเน่าหรือการเสียชีวิตของน้องเนี่ยน้อยลงได้นะคะ
แนะนำให้ลดวันที่แดดมีนะครับมีแดดจัดๆนะครับนี่ผมลดอย่างนี้เลยนะลดอย่างนี้เลย นี่ไม้ใหญ่ๆก็รดได้ต้องสังเกตนะครับน้ำออกก้นกระถางเห็นไหมนี่น้ำต้องออกก้นกระถางแบบนี้นะอยู่ได้หลายวัน
แล้วพอดินแห้งเราค่อยมารดซ้ำอีกทีนะคะ
ครับ
วิธีเช็คดินก็
ไม้กอบางท่านกลัวเน่าก็หลีกเลี่ยงแต่กอโดยส่วนมากก็รดได้นะแล้วดูคืออีกครั้งหนึ่งเราก็มาเช็คดินอย่างนี้แหละ พอได้เวลารดน้ำบางที่สิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกันประมาณ5 วัน 7 วันเราก็มาเช็คดินตรงนี้นะครับ ว่าจะลดช่วงไหนแต่ช่วงไหนที่เมฆฝนเยอะๆอากาศครึ้มๆ ก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องบ่อยนะครับ ช่วงหน้าร้อนลดบ่อยได้นะครับ ก็ฝากสาระดีๆและเก็บความรู้ดีๆจากสวน Nichi Dochi Cactus นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราสรุปให้นิดนึงนะคะ วิธีการรดน้ำเพื่อนๆควรที่จะดู ดินก่อนนะคะ ดินแต่ละที่สถานที่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ จะบอกไม่ได้ว่ากี่วันรดที แต่ว่าการเช็คดินเป็นวิธีที่ดีที่สุดอะค่ะ แดดลมแต่ละที่ต่างกันด้วยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ดินแห้งคือเราสามารถรดไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าว่าดินไม่แห้งเนี่ย เพื่อนๆรดไป น้องๆอาจจะเสียชีวิตหรือเน่าได้นะคะ เพราะว่าความชื้นมันยังมีในกระถางอยู่เยอะอะค่ะ แล้วก็การรดน้ำก็คือควรจะรดให้ออกก้นกระถางนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ วันนี้ไปก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ